สวัสดีครับ วันนี้ sounddd ของเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานเปิดตัวสินค้า LITHEAUDIO แบรนด์ดังจากประเทศอังกฤษครับ ซึ่งบรรยากาศของงานจัดได้แบบอบอุ่น ให้ความเป็นกันเองสุดๆไปเลยครับ ทางทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัท ASAVASOPON นะฮะที่จัดงานดีๆในครั้งนี้ครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องเปิดตัวสินค้าครับ ห้องนี้ต้องบอกว่า หนาวเย็นจับใจกันเลยทีเดียวครับ สรุปแล้วก็คือดีมากๆครับ ฉ่ำจริงๆนะครับ เหมาะกับเมืองร้อนของเรานะครับ ซึ่งไฮไลท์นะฮะของงานก็จะเป็นสินค้าประเภทลำโพง Ceiling แบบ Active นั่นเองครับ ซึ่งผมจะนะฮะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่1เนี่ยนะครับก็สามารถ stream เพลงนะฮะผ่านบลูทูธนะฮะซึ่งจะมีขนาด 4 นิ้วและ 6.5 นิ้วครับ ส่วนรุ่นที่ 2 ครับผมจะเป็นรุ่นที่สามารถใช้งานผ่านระบบ Wi-Fi ได้ ซึ่งมีขนาด 6.5 นิ้วครับ และรุ่น Pro Series นะฮะก็จะรองรับการใช้งานนะครับแบบ Smart Home System หรือ Cinema Project นะครับ สามารถใช้งานผ่าน Wi-Fi และ Optical ได้นะครับ และลำโพงตัวที่ 4 ของเรานะครับ เป็น Wireless Micro Subwoofer ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นลำโพง Subwoofer ขนาดที่เล็กที่สุดนะเท่าที่ผมเห็นนะ เป็นลำโพงขนาด 4 นิ้ว และมี Passive Radiator ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานผ่านระบบ Wi-Fi ได้นะครับท่านผู้ชม เป็นลำโพง sub ที่เล็กและให้เสียงที่เติมเต็มมากๆครับ และลำโพงตัวที่ 5 ครับผมเป็น Interior Surface Speaker ครับ ซึ่งสามารถใช้งานผ่าน Bluetooth และก็ Wi-Fi ได้ครับท่านผู้ชม เป็นลำโพงขนาดเล็กนะ สามารถติดผนังได้นะครับ มีสีขาวและสีดำครับผม ไฮไลท์เลยนะครับ หน้ากากเนี่ยเป็นแบบแม่เหล็กครับ สามารถที่ดึงออกหรือว่าประกอบเข้าเนี่ยทำได้แบบง่ายๆ และคล่องตัวมากเลยครับ นอกจากสินค้าสุดพรีเมียมแล้วนะฮะ อาหารก็อร่อยไม่แพ้กันครับ สังเกตจากที่ทีมงานกำลังอร่อยกันเลยทีเดียวครับ และนี่คือบรรยากาศโดยรวมของงานเปิดตัวสินค้าในครั้งนี้ครับ ขอบคุณทีมงานจากASAVASOPONที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองในครั้งนี้ครับ สำหรับวันนี้ทางsoundddของเราขอตัวนะฮะ ขอบคุณและสวัสดีครับ